ที่ตรวจครับผมใช้เครื่องตรวจหา ปลอกกระสุนครับผมก็ พบเจอแต่ วัตถุแบบนี้ครับ
ดีใจที่หนูนอนไม่หลับเลยอ่ะคือนอน
โต้งทางร้อยเวรเขารอวิทยาการเนาะ
นอนไม่ได้เลยอ่ะหลับตาก็เห็นนอนไม่ได้จริงๆพี่
วิทยาการมาแล้วเนาะ ถามร้อยเวร
อืมจำเหตุการณ์ที่เขาทำได้ใช่ไหม
เออ ใช่ทุกทุกอย่างมันอยู่ในหัวหมดเลยอ่ะ
ครับอืมเห็นว่าตอนแรกเอาโทรศัพท์ไปด้วยแต่เอามาคืนเหรอ
คือตอนนี้น้องไอ้ไอ้ไอ้ที่เอามา ไอ้เบสอะนะ
ใช่ค่ะพี่ก็คือมันแย่งโทรศัพท์ตอนที่หนูวิ่งหนีใช่ปะ
คือมันยัง สมองมันยัง alert อยู่มันเล่นยา
อ่า
แล้วสุดท้ายแบบ
ไปไง แล้วถามว่ามันก็ตอบ
อ่า
เอามาคืนเดินไปครึ่งทางแล้วเอา
วกไปวนมาแต่ถามว่า
เขาคิดว่าเขา
โทรศัพท์กลับมาอีก
ผมก็เลยบอกว่า
ฉลาดไหมว่าเขาจะตามจี
คือคุยก็บอกว่าถ้าขอโทษ
พีเอส จากโทรศัพท์ได้
ใช่ไงหนูก็คิดว่ามันต้องมีความรู้เรื่อง iPhone บ้างแหละ
น้องเขาก็คือจบ มันก็เลยมานั่งนึกของ
ครับ
อืมแต่
มันว่าทำแบบ
อืม
แต่เงินที่หนูวางให้ที่พื้นอ่ะ
งงอะนะ ผมพูดแค่ตรง
อืม
อืมไม่มองเลย
นั้นเฉยๆผมพูดหลอกมัน
คือตอนที่มันมาตอนแรกมันทำไงบ้าง
ไม่ได้ไม่ใช่ว่าให้มันจบหรอกนะอะไรเงี้ย
คือหนูรู้สึกตัวตอนที่เขากระชากแขนหนูแล้วอะหนูก็หนูขับ
ถ้าถามว่าถ้ามันยอมรับก็คือ
รถคว่ำเลยเหรอ
รถแบบ
มันก็จบ
คือหนูก็เสียหลักลงถนนไปเลยค่ะพี่
แต่ตอนนี้มันก็เอาคุยก่อน
อ๋อ
ไปกับรถเลย
เดี๋ยววิทยาการมา
อืม
อ่า
กินข้าวก่อนได้นะสั่งข้าวมากินก่อนได้นะ
แล้วก็คือเหมือนเหตุการณ์มันวุบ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 วิ่งหนีกัน
กินข้าวก่อน
วิ่งหนีอะเออวิ่งหนีในป่าอ้อยเพื่อจะวนขึ้นบนถนน
เดี๋ยวร้อยเวรเขา เดี๋ยวร้อยเวรเขาเรียกเพิ่ม
อืม
ก็คือมันก็แบบมันเอาปืนจ่อหัวเลย
แต่ถามว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะสอบแล้วก็
บอกให้หยุดใช่
จ่อหัวจ่อหัวเลยเหรอจ่อหัวเหมือน
พวกสหวิชาชีพ
ค่ะพี่
น้องเลยเหรอ
มาสอบด้วย
จ่อแต่ไม่ยิงนะ
แต่
เออก็เนี่ย
ของหนู
น้องมันรู้สึกจะเป็น
เหมือนน้องเลยน้องก็จ่อหัว
เนี่ย
ตรง
มันบอกกูบอกให้มึงหยุดมึงหยุดมึงเงียบแล้วคือหนูอะลองตะโกนสุดเสียงแหละพี่หนีตายอะเนาะ
ข้าวก่อนไหม ไม่เป็นไรลืมก็ไม่เป็นไรแต่จำหน้ามันได้
เออ
เออ
หน้ามันเหมือนแบบ
จ่อเหมือนน้องเลยน้องก็บอกจ่อหัว
สายหื่นนะ
เนี่ยจ่อ
เหมือนกัน
มันก็เลยคุยกับมันอยู่
กูบอกให้มึงเงียบมึงหยุด
แต่ว่าน้องมันวิ่งไปหยิบโทรศัพท์มันถึงยิง
อืม
ยิงขึ้นฟ้า
แต่เขาว่า
บอกให้มึงหยุดมึงเงียบกูมีปืนมึงเห็นไหมมันพูดอย่างนี้อืม
ยอมรับไปบางส่วนแต่ ไปตรงไหนตรงไหนส่วน
อ๋อ
หนูก็เงียบ
แต่เขาไม่ยอมรับว่าไปทำ
หนูก็เงียบแล้วหนูก็บอกว่าอย่าทำอะไรหนูเลยหนูก็พูดตรงๆนี่นะ
ยอมรับว่าจอดเฉยๆแค่นั้น
อืม
อย่าทำอะไรก้มลงกราบมันด้วยนะพี่ด้วยความที่แบบ
ก็ใช่ไงผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียส
อืมกราบ
ขอชีวิต
แล้วตอบไม่ขึ้นหรอก
มันเลย
ใช่
อืม
บอกอย่าทำอะไรหนูเลยพี่อยากได้อะไรพี่เอาไปเลยเราก็จกตังค์ให้มันสองร้อย
มันยอมรับว่าไปจอดตรงนั้นจริงแต่บอกว่า เขาบอกมันมี
เออ
อยากอยากได้อะไรเอาไปเลยหนูถ้าหนูเป็นอะไรลูกหนูจะอยู่ยังไงหนูก็พูดแค่นั้นมัน
อุบัติเหตุแถวนั้นนะพี่ว่างั้นบอกอ่ะแล้วมึงรู้ได้ไง
อืม
ก็เดินหันหลังไปไปครึ่งทางแต่แต่หนูไม่เห็นในความมืดว่ารถมันจอดอยู่ตรงไหน
ไม่เขา ก็คือเวลามันไล่ดูจาก หลายๆเรื่องอะเนาะอะไรเงี้ย
อ่า
อืมแล้วสุดท้ายมันก็เดินเอากลับโทรศัพท์มาคืนหนู
เดี๋ยวต้องรอ สั่งสั่ง
อ๋อ
อืมแค่นั้นแหละแล้วมันก็ขับ
ข้าวมาให้กินก่อนไหม
แล้วโทรศัพท์กลับมาคืนหนู
รถไปเลย
กินข้าวก่อนไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไป
เออแล้วก็ขับ
กินข้าวก่อน
อ๋อ
รถไปแบบชิลแค่นั้น
กินนม
อืม
แต่พอหนูจะคว้ามันก็ชี้เหมือนว่าไม่ให้ไปเข้าใกล้โทรศัพท์เราก็เออก็เถิบหนี
ถึงที่เกิดเหตุเลย
เพื่อโอเคโอเคไม่เข้าใกล้ก็ได้แล้วมันก็ขับรถหนีไปเลยแล้วหนูก็รีบโทรหาพี่หนูเลยอีกนิดเดียวหนูจะถึงบ้านอยู่แล้วนะ
เออ
อีก
อีกไม่ถึงสองร้อย
นิดเดียว
อืมนี่ก็อีกนิดเดียว
เมตรอะอีกนิดนึงจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ไม่ไกลเท่าไหร่
เส้นทางเดียวกันกับน้องใช่ไหม
หลายโลประมาณสี่ห้าห้าประมาณเจ็ดโลนะ
เปล่าหนูเส้นนี้เลยของน้องอยู่เส้น อืม
เส้นหลักเลยนะ
ของหนูเส้นเข้าไปใน
ห้าโลเจ็ดโล
แยกเข้าซอยนาไทย
ซอยอีกที่บ้านหนูมันก็เปลี่ยวอยู่อืมแต่หนูก็ใช้มาจนจะแก่ตายแล้วเนาะ
อ่า อืม
อืมมันไม่เคยมีอะไรแบบนี้ไง
อืมเราก็เลยไม่ได้ระมัดระวังเต็มที่
อืม
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเกิดเหตุตั้งแต่ยี่สิบสามแล้วไม่เหรอ
ไอ้นั้นสิบห้า
มันก็ยังไงจำไม่ค่อยได้พี่
ของไอ้นั่นอย่างนี้มันนานแล้วอ่ะอืม
มันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ยี่สิบสามแล้วถ้าเห็นรูปประพันธ์สันนิษฐานเนี่ยคือเขาไปอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งแล้วอยู่ในห้องมืดเนี่ยเราชี้เราจะจำได้ไหม
คิดว่าจำได้
ลอง
คิดว่าจำได้ไหม
น่าจะจำได้ค่ะ
เขาโพกผ้ามาไหม
โพกผ้าค่ะ
สีอะไรอะ
สีดำค่ะ
สีดำแล้วก็ข้างในมีใส่เสื้อสีอะไรยังไง
ใช่ ใส่เสื้อ แขนยาวกางเกงขายาวค่ะสีดำ
เราก็ชอบพูดแย่มันเนาะอืม
ตูดเราแล้วว่ามันถึงเปิด แล้ว
อ๋อ
แต่
ก็แต่ว่าของหนูว่าคือว่ากระชากแขนสองสองครั้งแต่หนูไม่ล้มแล้วมันถีบซ้ำอีกหนูก็ไม่ล้มหนูก็เลยหนีเลยใช่เลยค่ะ
อ่า บิดหนีเลย
มันเจ๋วไหม
อืม
ตามดิตามไปจนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนู่นหนูโค้งเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวมันถึงโค้งกลับ
มันแจ๋วไหม
อืม
ลองไปสตาร์ทรถมันไฟติดปะ
ไฟท้ายไม่ติด
ไฟท้ายไม่ติดไฟหน้าติดไหม
ติด
แต่ตอนที่กล้องวงจรปิดมันไฟติด
เออแล้วไฟต่ำเราไม่รู้ว่ามันติดจะติดหรือเปล่า
มันบอกงี้ตอนเบรกอะไฟมันไม่ติดมันทำไว้ว่าพอเบรกถึงจะติดไฟท้ายอะ
อันไหนก็ได้ครับ
เออ
ไอ้ ไอ้ก๋วยจั๊บไม่ได้กินแล้ว เออ ว่า
ไม่มีลูกน้องให้สั่งอะไรเงี้ย
เออเออไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
จีบน้องผู้หญิงเนี่ย
ตอนไหนครับ
ตอนสี่ทุ่มแปดนาที ที่เองจอดอยู่
ไม่มี เองเมื่อคืนเองกินเหล้าเอง
เพื่อ ทำเพื่อ
เองกิน
เอาผม
มึงทำ
เหล้า
ยอมรับผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ทีบ
เพื่อ แล้วเองไปทำเพื่อ
ผมทำตอนไหน
เอาสี่ทุ่มแปดนาทีไง ทำเพื่อ
มึงจะไปเรื่อยไป
กูถาม
มึงจะทำไหม
เออ กูไม่ไป มามึงไปถีบน้องเขาทำไม
เฮ้ยผมไม่ได้วนนะ
กูรู้แล้วมึงขี่ไปเนี่ยมึงขี่เร็วแล้วปื๊ดมึงตามน้องเขาไปแล้วไปถีบรถเขาตกข้างทางรถบนถนนน่ะ
ผม อ่ะ ไม่ใช่อันนั้นแหละ
มึงอะแน่
ผมจะบิดผมบิดไปเลยผมจะบิดทำไม
มึงจะปิดไปไหนแล้วมึงก็เลี้ยวกลับมาสี่ทุ่มเก้านาทีอ่ะ ก็กูดูจากโทรศัพท์มึงนี่แน่ มึงยังงงดิ
เอาดีๆนะ
กูจะได้ให้ขอโทษจะได้จบไป
อันนี้ อันนี้ผมจำไม่ได้ไง
เฮ้ยมึงจำไม่ได้ได้ไงไหม
ผมบิดบิดไปเลยไงเพราะตาผมว่าแบบฝ้ามัว
แล้วมึงไปถีบเขาทำไมอ่ะ
ตั้งแต่ขากลับ
กูถามเนี่ย
ผมไม่ได้ทีบ
กูจะได้ให้ขอโทษจะได้จบจบ
แล้วผมขอโทษยอมขอโทษแล้ว
ไม่เอามึงถีบเขาไหม มึงถีบเขาไหม
มันก็ต้องบอกว่าถ้า
ไม่ใช่มึงถีบเขาไหม
ไม่ได้ มึงต้อง
กูถาม
ไม่ได้ถีบครับ
มึงถีบเขาไหมกูถามคนที่เท่าไหร่แล้ว
อาจจะเฉี่ยว
ฮะอาจจะเที่ยว
อ่า
เฉียวเหรอ
เอาอย่างนี้
อ่าครับ
แล้วรถเขาล้มไหม
อันนี้ผมไม่รู้ผมเพราะผม
รถเขาล้มไหม
ล้มครับ
ล้ม
ผมไม่รู้ว่าเรือเขาล้ม
ล้มไหม
ล้มแล้วทำไงต่อ
แล้วมึงไปจอดตรงนั้นกูดูไทม์ไลน์อยู่มึงไปจอดหนึ่งนาทีกว่าฮะมึงพูดมา
เออ
ผมขอดูได้ไหมครับ
ไม่ต้องดู
มึงไม่ต้องกูดูกูดูจากไทม์ไลน์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ปิดกล้องนะเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่อันนี้ผมจำจำจำ
มึงเฉี่ยวเขาหรือมึงถีบเขา
จำความไม่ได้จริงๆครับ
มึงงั้นก็ไม่ต้องขอโทษกันใช่ไหม
แก้ไขไม่ได้นะเองรู้เปล่า
อันนี้ผมจำไม่ได้จริง
ถ้า ถ้า
มึงจะจำไม่ได้ยังไงอะ
ก็คือแบบว่าผมไม่ได้นอนหลายคืนแล้วไงห้าคืนแล้วอ่ะ
มึงเฉี่ยวหรือมึงถีบ
จำไม่ได้ครับ
ไหนอะไอ้ตัว
นักเลงวะเนี่ยนักเลงวะเนี่ย
อะไรครับ
ไม่นักเลงก็ต้องพกปืนนะเว้ย
อันนี้ผมใจอย่างเดียว
เออ
เอา
เนี่ยดูมือมันเลยเนี่ย ดูมือมันก็รู้แล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยมึงแบมือเด็คนยิงปืนน่ะเขาจะรู้ว่าเป็นยังไง เข้าใจเปล่า
ผมว่าเนี่ยผมตื่นมาไอ้เมื่อเช้าผมก็ยังงงว่าผมไปโดนอะไร
ยิงปืนน่ะปืนมันถีบไงเข้าใจไหม
ไหนดูดิพี่พี่ยิงประจำ
เออ นี่ผมมายิงผมรู้อยู่
เออ
เนี่ยดูเนี่ยการยิงปืนเนี่ยก็รู้แล้วว่ามึงยิงปืนได้เนี่ย
เบสทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้
เออ
ปืนมันหนีบอยู่ว่ะ
เนี่ยเป็นรอยเนี่ยปืนมันถีบไง
เออ
โอ้โหใช่ไหมล่ะเนี่ยก็ดูเนี่ยดูรอย
เออ
ร่องรอย
ลองลอง
อืมมันเข้างามมันล็อกไม่ดีไง
ยิงปืนเป็นปะ
แหวนขึ้นมานิด
เป็นครับ
เป็นยิงปืนเป็นก็นี่ไงเคยยิงปืนอยู่แล้ว
ขึ้นนิดนึง
ก็ถีบเนี่ย
มีมี
มันนั่นถีบ
เออเป็นเลือดเป็นอะไร
ข้อเลือดไงเอ็งยิงปืนล่าสุดมาปีไหนเนี่ย
ก็
กี่วันแล้ว
สองสามปีแล้วครับ
เฮ้ยสองสามเอามาจากที่บ้านใช่ไหมใช่ปะดูดิ
ใช่เสื้อปะ
อ่ะลองดม
ดมได้ใช่กินแล้วมั้ย
ใช่ไหม
เสื้อที่บ้านเราใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเสื้อผมไม่ไม่
ลองลองดม
ไม่ก็เอามาจากที่บ้านเองปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็มาจากที่บ้านเองเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เอามาจากที่บ้านอ่ะ เสื้อเองเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยใช่หรือไม่ใช่ มึงขี้ดูดีๆ
ผมไม่มีแบบนี้
มึงขี้ดูดีๆจำมัน
ผมไม่มีแบบนี้
เอาขี้ขึ้นมาดูให้มันชัด
อ่ะจริง ผมไม่มีแบบนี้อ่ะ
ๆยี่ห้ออะไร
ไม่รู้ครับ
ก็เอามาจากที่บ้านเองไม่ใช่หรือ ก็ให้ตำรวจไปเอามาไม่ใช่พร้อมชุดตัว
ใครมาให้ครับ
ก็
พ่อผมปะ
ไม่รู้ดิตำรวจไม่เอาอยู่
เพราะ ตอนเนี้ยคือว่ามีปัญหาอะไรเขาจะโยนขี้ให้ผม
ที่อะไรวะ
ใครจะไม่โยนให้
ตามดูตามเข้ามาดูเลยใช่ไหม
อีกชุดหนึ่งนี่เขาก็จะให้คุยให้
ไอ้เคสสามเนี่ยเขาจำได้เขายืนยันตัว
ได้เลยยืนยันเลย
อ่าแล้วก็รถด้วยเขายืนยันรถไหมยืนยันรถด้วย เคสสามจะเป็นรถเวฟฮอนด้าเวฟใช่ไหมตอนนี้เนี่ยฮอนด้าเวฟคันนี้เนี่ยกับเคสแรกเคสแรกผู้เสียหาย ผู้เสียหายยืนยันรถไหม
ก็
เพราะว่ามันใช้ใช้เคสแรกด้วยใช่ไหมไม่ใช่ฮอนด้าเวฟต้องต้องให้เขามาดูยืนยันรถด้วยว่าจำได้ใช่รถคันนี้ไหมจำได้ไหม
ไอ้ไอ้เรื่องชิงทรัพย์เนี่ย มันไม่ได้ทรัพย์ไป มันไม่ได้เอาทรัพย์
อาวุธปืนมีทะเบียนหรือเปล่า
ยังยังหาปืนไม่เจอตอนนี้มันยังปฏิเสธอยู่ตอนนี้ ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับมันมีสามครั้งสามเคสนะครับ เคสแรกที่ทางแยกบ้านป่าบัว ผู้เสียหายนี่สุธิตา ครั้งที่สองซอยนาไทยหมู่สองสุรุไทย ผู้เสียหายคณิษฐาครั้งที่สามบ้านกลางธนันทิดา คือเคสที่เจ็บหนักสุดก็คือครั้งที่สามครั้งที่สามเจ็บหนัก
ครั้ง ที่หนึ่งกับครั้งที่สองเขามาแจ้งร้อยเวร
แจ้งครับแจ้งหมด ลมดี
เดี๋ยวเราเราแจ้งข้อข้อกล่าวหาหรือยังยังใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเพราะเพราะร้อยเวรตัวจริงเขาไม่อยู่เขา
อ่า คือ เคสสามเนี่ยเคสสามเนี่ยมันเขาเขาเขาจำได้ใช่ไหม
จำได้ทุกอย่าง
แล้วก็ยืนยันเลยเนื่องจากคุ้นเคยกันคนเขาอยู่ในคดีเราก่อน
แล้วส่วนไอ้ เคสหนึ่งเคสสองเนี่ย ครั้งแรกก็ยังไม่แน่ใจเมื่อคืนเขาจะตัวเขาสั่นร้องไห้เลยครับเขาบอกใช่เลย
จำเสียง
เพราะฉะนั้นสามเคสมันก็คือผู้ต้องหาตัวเดียวกัน
ไอ้ไอ้ไอ้เคสที่สองเนี่ย เคสที่สองเป็นพนักงานเซเว่นด้วยใช่ไหมเขาก็ยืนยันด้วยว่าหนึ่ง
คุ้นเคยเลยไปซื้อของประจำ
จำเสียงได้สองจำรูปร่าง
เซเว่นในตลาดเนี่ย
ครับครับเซเว่น
จำรูปร่างได้เนื่องจาก มีการพูดคุยกัน
พูดคุยกันบ่อย
ตอนที่เขาไปซื้อของเขาไปซื้อของบ่อยแล้วมีการพูด
ซื้อทีละห้าบาทสิบบาทไม่ได้ซื้อเยอะหรอก
อืม
แต่เข้าบ่อยเข้าทุกวัน
มันมีลักษณะอาการกระลิ้มกระเหลี่ยไหม
มันแต่งตัวกระมอมกระแม
คุยหยอกแบบ
ไม่แต่ไอตัวเจ้าพนักงานนี่มันชอบแย่เขามันคนพูดเก่ง
พนักงานผู้หญิงอ่ะ
ครับ
อ๋ออย่าอย่าลูกค้าทั่วไป
แย่ลูกค้าชอบชอบพูดกับลูกค้า
ตีซีตีซีกับลูกค้า
อืม อย่างเคสสองนี่ก็ก็ น่าจะพอแจ้งข้อหาได้แล้ว
กับเคสหนึ่งเขาก็เขาก็บอกว่าจำเสียงได้นะ
ก็
มันจะเริ่ม
เดี๋ยว
คืออย่างเคสหนึ่งเนี่ย เราต้องเอารถ อย่างที่บอกอะไปไปยึดรถมาให้เขายืนยันด้วย เพราะว่าไอ้การจำเสียงได้เนี่ย มันต้องมีอย่างอื่นมาประกอบด้วยใช่ไหม
ไอ้ไอ้รถดำเอสเอเอ
ที่สองเนี่ยระยะทางประมาณเท่าไหร่
หกกิโล
หกกิโล แล้วจากจุดเซเว่นไปถึงจุดที่หนึ่งเนี่ยระยะทางประมาณเท่าไหร่ ป่าบัวก็หก
จุดที่หนึ่งนี่คือป่าบัว
ป่าบัวถูกต้อง
ประมาณหกโล
ประมาณหกโล
อืมเดี๋ยวที่เก็บไม่มีมีกล้องที่เซเว่นไหม
เราเราเก็บเก็บเก็บ
เก็บนะ โอ้ว่า
แต่มันจะเป็นเส้นเส้นเดียวอะไรใช่ไหม
ใช่
น่าจะนี่แหละ
แต่ไอ้เนี่ยตรงนี้มันจะมองไม่ชัดแต่ถ้าอะไรจะชัด อันนี้คือเซเว่นเส้นนี้เลยจุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุอะคือเส้นนี้ แล้วตรงนี้คือเซเว่น จุดเริ่มต้นทุกอย่างจะเป็นที่เซเว่นทั้งหมด
ตัวมาเองเนี่ยพุ่งกลับใหม่ ไม่ได้มา แต่ว่า ตามข่าวอยู่ใช่ไหม ดีไม่ดีปหก อ๋อแล้วแล้วเคยทำนาไหมเนี่ย ตายังปืออยู่เลยอะยังเมาอยู่เหรอ เพิ่งตื่น แล้วไปทำอะไรทำอะไรบ้าง
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
จริงไหม
เออ
อืม
ไม่จริง
จริง
ผมจำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้
จำได้แค่
คือที่ที่ที่เราบอกว่าไม่จริงเนี่ยเพราะว่าเราจำไม่ได้
ใช่ครับ
ก็เราจำไม่ได้มันก็แสดงว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่เรา
ได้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 
ใช่ครับใช่ครับ
จำไม่ได้
วันพฤหัส อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลูกไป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 นั่น
แล้วเราไปทำอะไรมาถึงจำไม่ได้
เสพยาครับ
โทรนะ
เสพยา
ครับ
ก็กี่โมงอ่ะเขาเขาเชิญ
ยาบ้าเหรอ
ใช่ครับ
เยอะไหมเราเสพไปเยอะไหมถึงจำไม่ได้เนี่ย
ตอนบ่ายโมง
ถามความรู้หน่อย
ก็ ผมทำงานมา
โอเคโอเค
ทำคีบอ้อยไงครับทำคนเดียวแล้วก็ไม่นอนหลายคืนห้าคืน
วันพฤหัสนะลูกนะ
โอ้โห
แล้วนี่หยุดไปแล้วไป
เบื้องต้น
แล้วแล้ว
เบื้องต้นที่เขาบอกว่าเขาเฉี่ยวเฉี่ยวรถผู้หญิงอ่ะเมื่อคืนเนี่ยครับที่เขารับถึงตอนนั้น แล้วก็จำอะไรไม่ได้ภาพตัด
ครับ
อืม
ใช่ไหมอ่ะไอเบส
ใช่ครับ
เออเล่าให้นายฟังดิเออเป็นยังไง
เออเราเองเองไปเฉี่ยวยังไง
ก็จริงๆแล้วผมมองไม่เห็นรถเลยครับก็ผม ขี่รถมาแล้วที่ทางมันตรงผมก็ถอดเกียร์แล้วก็บิดไปเลยบิดอัดไปเลยครับแล้วก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลยแล้ว พอรู้สึกตัวก็ถึงนู่น
ถึงไหน
ถึงบ้านน้องครับ
ถึงบ้านนอน
บ้านน้องบ้านน้องที่ผมจะไปหา
แต่แต่รู้ว่าเฉี่ยวชนรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ข้างทางใช่ไหม
ครับ
เองกลับไปอาบน้ำก่อนไม่ใช่เหรอ หลังจากเฉี่ยวรถอ่ะ
ไม่ไม่ครับผมอาบน้ำไปแล้ว
แล้วพ่อเอง กับพ่อเองเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
วันนั้นอยู่กับพ่อป่ะ
อยู่ครับ ทำไมไม่ต้องถามแบบบอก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 ไปให้ผม
พยายามตั้งสติ
คือเขาเขารับเพียงแค่รับว่าขับรถ
มันตลกนะครับ
ตามไปถึงทางโค้งแล้วไปเฉี่ยวรถผู้หญิงและล้มภาพตัดจำอะไรไม่ได้ แค่นั้น
อืม
ใช่ไหมที่
ที่เมื่อคืนเนี้ยที่เขียนไว้อะที่เอ็งเขียนไว้เบส
ใช่ไหมเบส ใช่ไหม
ครับ
เขาเขียนไว้ครับ
ตำรวจก็มีพยานหลักฐานหมดแล้วนะ
พูดดัง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เอาที่ไหนวะ
เสพสามเม็ดนี่ในคราวเดียวกันเหรอ
ครับ
ได้เงินไปจากไหนวะ
ใช่ครับ
ได้เงินไปจากไหน
จากเพื่อนครับ
จากเพื่อน เสพด้วยกันมั้ย
ไม่ครับผมเอาเอามาไปเอาแล้วก็กลับมาบ้านมาอาบน้ำ ก็ออกจากรถ
ยาก็เดี๋ยวค่อย พี่ก็ไปขยายต่อ
เบส
ยานะยาว่าเข้ามาเอา
แล้วปกติ
ไม่มันมันมีคันไอ้รถสีดำนี่ด้วย
มาจากไหน
เบสปกติพอเสพยาแล้วเนี่ยเราชอบดูคลิปใช่ไหม
ไม่ครับ เป็นบางอารมณ์ครับ
อ่ะ บางอารมณ์ไม่แต่ส่วนใหญ่ก็ดูใช่ไหมคลิปโป๊คลิปอะไรเงี้ยหนังเอ็กอะไรพวก
บางลม
แต่ส่วนมากไม่ค่อยดู
เนี้ยดู แล้ววันที่ที่จะออกมาวันนั้นดูไหม
ดูครับ
ดูดูแล้วเกิดอารมณ์ไหม
ก็ต้องเกิดนะครับ
ที่โปนะ
ครับ
ดูมันก็ต้องมี feel นะ
ไม่อะไรจะคุยกันนอกรอบ
ไปบ่อยไหม เซเว่น
ไม่ค่อยบ่อยครับเพราะผมไม่ค่อยบ่อย
ตอนนี้รู้ตอนนี้ เต็มร้อยเนี่ยสติเรามีประมาณเท่าไหร่ แบตเราเนี่ยประมาณ
แปดสิบ
แปดสิบ เออถือว่า
ดีแล้ว
เออถือว่าดีแล้วค่อนข้างดีค่อนข้างดี เราไปเซเว่นไม่บ่อยเหรอ
ครับ
แต่แต่ไปบ้าง ไปบ้างรู้จักใครในเซเว่นไหม
ก็มีมีพอรู้จักครับ
ใครอ่ะ
เขาเขารู้จักผมแต่ผมจำชื่อเขาไม่ค่อยได้ครับ คนในเซเว่นนะครับ
ผู้หญิงชาย
เขาผู้หญิงครับทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
คุยคุยทักกันอยู่
ครับ
ทักทายกันแต่ไม่รู้จักชื่อ
เออ
แสดงว่าเราเป็นลูกค้าประจำเลย
เออครับ
ซื้ออะไรอ่ะซื้อ
ก็ ไม่หรอกครับคือว่า ถ้าเป็นคนดัง
คนดัง
คนรู้จักไปเยอะครับ
ดังแบบไหนวะ
ไม่รู้
ฮะ
มันหน้าตาดีอ่ะ ถ้าโกนหนวดซะหน่อยก็จะหล่อ เราจะรู้จักสาวๆก็จะรู้จัก
ครับ
แล้วแล้วเราเคย มีอะไรกับพวกสาวๆนั้นไหม
ไม่
ที่ที่รู้จักกันเนี่ย
ไม่
ส่วนใหญ่ก็พูดแซวกันคุยกัน
ใช่
หยอดหยอดหยอด ยี่ห้ออะไร
โอเค
เวฟร้อยสิบไปครับ
เบฟร้อยสิบ
อ๋อสี่กล่องนะ โอเคครับพี่ครับครับ
ตอนคืนเราไปเที่ยวไหนบ้าง
ตอนกลางคืน ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปไปเมื่อคืนนั้นเนี่ยครับ
ไปคืนนั้น
ครับส่วนมากกลับมาเคลียร์งานก็ อาบน้ำเข้านอนเข้าห้องนอนเข้าห้องนอนเลยครับ มา
แล้วมีออกไป สังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่ค่อยมีครับนอกจากจะ
เขาชอบเรียนนะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้ทำหน้าที่อะไรมั้งในบ้าน
ทุกวันครับผมทุกวันนี้ผมทำงานขับคีบอ้อยอยู่
นะก็ตอนนี้เขาตั้งหลักได้แล้ว นะ
อันนั้นก็เป็น
เดี๋ยวว่าตามพยานหลักฐาน
เออว่าตามพยานหลักฐาน
ตั้งหลักได้แล้ว
ไปไปไปแบบเออไปทั่ว
เขาเสพครั้งเขาบอกครั้งละสามเม็ดสองเม็ดสามเม็ดเนี่ย
แต่เพื่อนเพื่อนเดิมเด็กคนนี้ไม่ได้มีนิสัยแบบนี้
เออวันละสิบอ่ะ
เดี๋ยวไปเอายาที่ไหน
ที่ที่
ที่ที่ไหน
มันไม่ตูดเยอะจังเลยลูกชายวันวัน
น้องฉางไร้สัก น้องฉางไร้สัก มาดูยืน
เฮ้ย
แล้วตรงไหน
เนี่ยนั่งอยู่ หลับ
มันหมดอย่างนี้เลย
หมดฤทธิ์
ทั้งหมดแล้วนอนเป็นวันสองวันนะครับพวกนี้
เออ
หลับอย่างเดียว ทำตัวใหม่ลูก
ต้อง
ทำตัวใหม่มีอนาคต
ทางทาง ทาง
ไกลเยอะ
ห้วยคดเนี่ยต้องควบคู่กันไปเกี่ยวเรื่องการป้องกันเชิงรุก แล้วก็เรื่องแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะที่เยาวชนนี่มันเจออยู่ แล้วเกือบเรียกว่าทุกหย่อมหญ้าส่วนมากคดีมันจะพ่วง เนื่องเนื่องจากยาเสพติด
หาซื้อง่ายมาก แล้วมันถูกมันหาซื้อง่ายแล้วมันถูกมาก แล้วเด็กมันแล้วทำงานด้วย ตันแปดตันพ่วงหนึ่งก็มาสี่สิบตันนั่นก็หมายความว่าเขาได้แล้วหกร้อยพ่วงหนึ่ง
อืม
เขาก็ต้องทำให้ได้ ได้จำนวนเยอะๆคีบสองพ่วงเขาก็ได้พันกว่า ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเขาต้องเสพยาตลอดเพื่อกระตุ้น
ใช่
เขาก็ต้องกระตุ้นไปเรื่อยเพื่อจะให้ได้รายได้ตรงนั้น มันเหมือนก็บังคับไปด้วยในตัวอะไรเงี้ย
อืม
และเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้ากูเติมของทุกครั้งเนี่ยกูจะต้องทำได้อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วกูไม่ต้องหลับต้องนอน เนี่ยการไม่ได้หลับนอนห้าคืนน่ะ
อืม
สมองจะขนาดไหน
อืม
ไม่ได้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 หลับไม่ได้นอน
ใช่ครับ
อืม
เมื่อคืนเสียงช้อนเข้าหลับคาช้อนเลย
ไม่ไม่พี่พอเขาได้พักผ่อนเสร็จปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันนั่น คล้ายๆมันไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรงี้ใช่ไหมมันก็
เฉาเหรอ
เฉาครับเฉา ใช่ไหมเรา
ใช่ครับ
เสื้อนี่ใส่มากี่วันแล้วเนี่ย
สองวันสองวัน
สามวันสาม
ตอนนี้ ช่วงนี้คงนอนอย่างเดียวพี่นะ
อืม
น้ำเนื้อไม่อาบไม่อะไร
เป็นเด็กใจถึง เนี่ย
ก็เรียกเรียกเรียกผู้เสียหายมาสอบเพิ่มยืนยันตัวบุคคลยืนยันรถ ยืนยันเสื้อผ้า แล้วก็ พยานหลักฐานเพียงพอแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี นะส่วนอีกสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยเวรให้ให้รองผู้กำกับสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวโทรหารองคุงนะ เพื่อเพื่อเพื่อจะได้จะได้
ได้ได้
ชี้ชี้นะชี้แนะว่าจะต้องรูปคดีต้องทำยังไง เพราะว่าของเรามามาจนสุดทางแล้วได้ตัวผู้ต้องหาแล้วเดี๋ยวปลอกกระสุนปืนเดี๋ยวหากันอีกที
นะ
เอ่อท่านรองคะ เหตุการณ์คดีที่ที่ในพื้นที่สภห้วยคตนะคะเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็มีมีการก่อเหตุเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย ทำทำร้ายกระชากหรือว่ากระชากรถของผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงนะ ล้มไปเนี่ย ครั้งสุดท้ายนี่เป็นครั้งที่สาม ที่ที่เรารู้ข่าวนะ <coughs> แล้วก็พอพอเจ้าหน้าที่รู้ข่าวแล้วก็ตัวตัวท่านผู้การเนี่ยแม้จะไปเมืองนอก ลาไปเมืองนอกอยู่ช่วงนี้ท่านก็เป็นห่วง ก็โทรมากำชับเรื่องนี้แล้วก็ให้ทั้งกองสืบทั้ง อี ยู ดี ลงมาช่วยที่ห้วยคต แล้วก็แกะรอยกัน สุดท้ายก็ได้ตัว แล้วก็เราก็อย่างที่เห็นนะว่า ผู้ต้องหารายนี้ <coughs> ค่อนข้างจะเบลอร์เพราะว่าเสพยาเยอะ ซึ่งตัวนี้เป็นปัญหาเหมือนกันผมว่าเกือบทุกทุกแห่งนะ ในในประเทศนี้ช่วงนี้ที่ยาเสพติดระบาดเยอะเนี่ย มาเนี่ยทำให้ทำให้เด็กเยาวชนในอย่างเงี้ยอายุแค่ยี่สิบสองปี ก็เมาเมายาจนไม่ไม่ไม่จำอะไรไม่ได้ ว่าทำอะไรไปบ้าง เมื่อกี้ก็ฟังแล้วนะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ยมีพยานหลักฐานเพียงพอ นะครับ ไม่ว่าจะ การแต่งกายหรือว่าเสียงน้ำเสียงหรือว่าหุ่น จำได้หมด
อืม
แล้วก็ผู้เสียหายทุกคนก็ยืนยันทั้งสามคดี อันนี้ต่อไปเนี่ยตรงคงจะต้องปรับกลยุทธ์ของการทำงานของตำรวจห้วยคตใหม่ ในการป้องกันเชิงรุก เพราะว่า เหมือนอย่างที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยบอกไว้ การจับนี่ไม่ถือว่าเป็นความชอบ แต่การอยู่การให้อาณาประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกพวกเรา ต้องป้องกันเชิงรุก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลางคืนดึกๆเนี่ย <coughs> มันก็มีร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ร้านสะดวกซื้อเนี่ย ตอนนี้ต้องต้องสายตรวจต้องต้อง ตรวจเข้ม แล้วก็สังเกตพฤติกรรมของคนที่เข้ามาในร้าน การทำป้องกันเชิงรุกแล้วก็รวมทั้งเดี๋ยวสายสืบนี่ก็เหมือนกันสายสืบก็ต้องเก็บข้อมูล ต้องเก็บข้อมูล พฤติกรรมของคนกลุ่มเสี่ยง ที่อยู่ในพื้นที่ในในห้วยคตทั้งหมดนะ เพราะว่าเวลามีเหตุเนี่ยมันจะได้ตามง่าย จะได้จะได้เจาะเข้าไปว่าพฤติกรรมอย่างนี้หุ่นอย่างนี้
อืม
แล้วเวลาเนี้ยคนนี้ไม่อยู่บ้านอยู่บ้านไม่อยู่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเก็บอ่าเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าจุดเริ่มต้นที่เหตุทั้งสามเคสเนี่ย มันเริ่มต้นที่เซเว่นทั้งหมดเลย
ครับอืม
เดี๋ยวต้องไปเก็บข้อมูลจากกล้องวงจรปิดของเซเว่นเพื่อมาเป็นพยานหลักฐานในคดีครับ
ครับอืมแล้วเบื้องต้นเนี่ยอ่าทางตำรวจเนี่ยได้เอ่อดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้างกับผู้ต้องหาครับ
ก็ในในเรื่องเรื่องเรื่องของเพราะว่า เขาไม่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป
ครับอืม
มันก็จะเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ย
ครับ
โดยโดยเจตนานะ
ครับอืม
แล้วก็ เท่าที่สอบถามดูเนี่ยทั้งสามเคสเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องสอบสอบให้ให้ให้ชัดอีกทีว่าเขามีลักษณะอนาจารหรือเปล่า
ครับอืม
นะครับ ก็ดำเนินทุกคดีทุกข้อหาแล้วก็อาวุธปืนที่ใช้
ครับ
เป็นปืนมีทะเบียนหรือปืนไทยประดิษฐ์ก็ต้องว่ากันเดี๋ยวไอ้ตอนนี้เราหาปลอกเขาอยู่
ครับอื
ครับ
ม โอเค